ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2022 เว็บตรงราคาดีที่สุดในเอเชียมีครบจบที่เดียวเชียร์มันสะใจ add ไลน์ @222U ชูเสื้อแล้วครับทาคิสุดแฮปปี้กับความท้าทายใหม่ที่โมนาโก ทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะจากแดนอาทิตย์อุทัยแฮปปี้สุดๆกับการได้พบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่หลังย้ายจากลิเวอร์พูลมาเล่นให้กับโมนาโกในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมระบุประทับใจกับไอเดียของสโมสรแห่งนี้มากๆทาคุมิ มินามิโนะอดีตแนวรุกชาวญี่ปุ่นของหงแดงลิเวอร์พูลเปิดใจสุดตื่นเต้นนะครับที่ได้ออกมาหาความท้าทายใหม่กับสโมสร RS โมนาโกหลังจากเจ้าตัวได้มีโอกาสฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศโปรตุเกสแหละครับ โดยดาวเตะเลือดซามูไรในวัย 27 ปีตัดสินใจอำลาหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมกับย้ายไปเล่นให้กับยอดทีมแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยค่าตัวเริ่มต้น 12.9 ล้านปอนด์หรือประมาณ 567 ล้านบาทพร้อมกับ add-on อีก 2.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 110 ล้านบาทแหละครับมินามิโนะซึ่งได้มีโอกาสพบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่เป็นครั้งแรกยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเล่นในลีกใหม่นะครับมันเป็นความท้าทายใหม่สำหรับผมกับทีมใหม่ประเทศใหม่ลีกใหม่ซึ่งก็คือลีกเอิงผมตื่นเต้นมากๆเกี่ยวกับแนวคิดของทีมผมมีโอกาสได้พูดคุยกับพวกเขาหลายเกมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาผมรู้จักทีมนี้พอสมควรโมนาโกเคยทำงานได้ดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วโดยไปถึงรอบรองชนะเลิศเมื่อปี 2017 สมัยนั้นมีผู้เล่นอย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้รวมทั้งฟาบินโญ่ด้วยมินามิโนะกล่าวล่ะครับ ชูสละครับเซ็นฟรีฟิออเรนติน่าประกาศคว้าโยวิชจากเรอัลมาดริด ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าประกาศสอยฟรียูก้าโยวิชหัวหอกเลือดเซิร์ฟมาจากเรอัลมาดริดหลังจากนักเตะประสบความล้มเหลวในสีเสื้อของราชันชุดขาวล่ะครับฟิออเรนติน่าทีมดังจากลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศสัญญาคว้าตัวลูก้าโยวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียมาจากเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการนะครับโดยหัวหอกวัย 24 ปีย้ายมายังถิ่นสตาดิโออาเตมิโอฟรังคีแบบไร้ค่าตัวหลังจากเรอัลมาดริดยอมยกเลิกสัญญาและปล่อยตัวให้กับออเรนติน่าแบบฟรีๆอย่างไรก็ตามในข้อตกลงนั้นราชาชุดขาวจะได้รับเงิน 50% นะครับจากค่าตัวในการย้ายทีมครั้งต่อไปของโยวิชทางนี้โยวิชจะลงปากกาสัญญาร่วมทัพม่วงมหากาฬเป็นเวลา 2 ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 โดยมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 2 ปีด้วยนะครับสำหรับโยวิชประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงกับ 3 ปีที่อยู่ที่เรอัลมาดริดโดยเจ้าตัวทำได้แค่ 3 ประตูเท่านั้นจากการลงเล่นให้กับราชาชุดขาวรวมทุกรายการ 51 นัดนะครับ ชูสละครับทางการดิมาเรียเซนฟรีซบยูเวนตุสได้เบอร์ 22 เจ้ามาลายูเวนตุสประกาศสอยอังเคลดิมาเรียปีกจอมพลิ้วเลือดฟ้าขาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยนักเตะย้ายมาแบบฟรีๆหลังจากที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงยูเวนตุสยอดทีมจากกาโชซิลาอิตาลีประกาศสัญญาคว้าตัวอังเคลดิมาเรียปีกดาวดังทีมชาติอาร์เจนตินามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการนะครับโดยดิมาเรียย้ายมายังถิ่นยูเวนตุสสเตเดียมแบบไม่มีค่าตัวหลังจากที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดในวัย 34 ปีจะลงปากกาสัญญาร่วมทัพม้าลายเป็นเวลา 1 ปีนะครับหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2023 ทั้งนี้ดิมาเรียจะได้สวมเสื้อยูเวนตุสหมายเลข 22 สำหรับสู้ศึกฤดูกาล 2022-2023 ที่กำลังจะมาถึงแหละครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ